สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มาพบกับสื่อการเรียนรู้วิชาการงานอาชีพนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราก็เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแล้วนะครับเรื่องอาชีพ วันนี้เราจะเรียนเรื่องความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเองนะครับก็คือความสำคัญของอาชีพนะครับที่มีต่อเรานะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับถ้าเรามีการประกอบอาชีพนะครับ แล้วอาชีพนั้นจะ สำคัญกับตัวเราอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูทวีศักดิ์รอดภัยนะครับจะเป็นผู้สอนแล้วก็นะครับจะอธิบายให้นักเรียนฟังว่าถ้าอาชีพนะครับ นั้นถ้าเราไม่มีอาชีพแล้วเรามีอาชีพมันจะต่างกันอย่างไรนะครับความสำคัญของอาชีพนั้นที่มีต่อตัวเรานั้นมันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ นักเรียนครับตอนเด็กๆนักเรียนนะครับเคยคิดอยากจะประกอบอาชีพอะไร นะครับ อยากจะเป็นกุ๊กหรือเปล่านะครับหรืออยากจะเป็นวิศวกร อยากจะเป็นคุณครู หรืออยากจะเป็นยาม หรือจะเป็นคุณหมอ นักเรียนเคยมีความใฝ่ฝันไหมครับว่านักเรียนจะประกอบอาชีพอะไรเมื่อโตขึ้นนะครับอาชีพแต่ละอาชีพนั้นมีความสำคัญอย่างไรกับตัวเรา เคยคิดบ้างไหมครับ คุณครูให้นักเรียนลองคิดดูสิครับก่อนที่จะนำเข้าสู่บทเรียนในคลิปวิดีโอต่อไป นะครับ คิดได้ไหมครับนักเรียนว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรบางคนก็อยากเป็นหมอบางคนอยากเป็นคุณครูยังบางคนอยากเป็นวิศวกรบางคนก็อยากจะเป็นกุ๊กทำกับข้าวอาชีพต่างๆนั้นมีความสำคัญกับตัวเราอย่างไรเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ เรามาดูกันซิว่าอาชีพและความหมายของอาชีพเป็นอย่างไร อาชีพหมายถึงการทำงานการทำกิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดผลผลิตหรือก่อให้เกิดรายได้นะแต่ต้องเป็นงานที่สุจริตไม่ผิดศีลธรรมและกฎหมายนะครับ และได้รับความยอมรับจากสังคมฉะนั้นอาชีพนั้นก็คืองานที่เราทำนะครับ ก่อให้เกิดผลผลิตก่อให้เกิดรายได้แก่ตัวเราผลผลิตนั้นอาจจะเป็นนะได้ข้าวชาวนาปลูกข้าวก็ได้ข้าวนะครับชาวไร่ทำข้าวโพดก็จะอาจจะได้ข้าวโพดแล้วเอาข้าวโพดนั้นไปขายนะครับได้เงินมานะครับ นะครับแต่ต้องเป็นงานที่สุจริตนะครับนักเรียนไม่ใช่ไปลักขโมยเข้ามานะครับ ไม่ใช่ไปจี้ไปปล้นเข้ามาไปวิ่งราวเข้ามานะครับ และเป็นงานที่ไม่ผิดศีลธรรมและไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ และก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับบางครั้งการเก็บขยะนะครับ เอาไปขายนะเก็บของเก่าเอาไปขายก็เป็นอาชีพที่ยอมรับแก่สังคมได้นะครับนักเรียน นักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของอาชีพก่อนนะครับ อาชีพมีความสำคัญอย่างไรอาชีพมีความสำคัญต่อตนเองต่อท้องถิ่น ต่อประเทศชาติดังนี้นะครับแต่วันนี้คุณครูจะนำเสนอคลิปวิดีโอนี้นะครับเกี่ยวกับอาชีพที่มีความสำคัญต่อตนเองหรือต่อตัวเราก่อนนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไร ความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเองนะครับหนึ่ง อาชีพเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับเพราะอาชีพนั้นสร้างรายได้ให้แก่เรานะครับเพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะครับถ้าเราไม่มีอาชีพเราก็จะไม่มีรายได้นะครับเมื่อไม่มีรายได้เราก็จะไม่มีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับมาเลี้ยงดูตนเองนะครับครอบครัวนั้นเราอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือปู่ย่าตายายของเรา นะครับถ้าเราโตขึ้นไป นะเราอาจจะมีภรรยาและมีลูกอีกนะครับนะฉะนั้นนะเราต้องมีอาชีพในการประกอบอาชีพนะครับ สอง อาชีพช่วยแก้ปัญหาความยากจนเพราะอาชีพมีรายได้นะครับมีเงินทุน นะเพื่อใช้ในการศึกษาเล่าเรียนเมื่อมีการศึกษาเล่าเรียนเราก็มีงานทำที่ดีและส่งผลให้เรานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ นะครับจำไว้เลยนะครับนักเรียนถ้าเรามีอาชีพเราก็จะมีเงิน เมื่อมีเงินเราก็จะ ไม่มีความยากจนนะครับแล้วก็มีรายได้นะครับ นะอาจจะมีเงินทุนนะสำหรับเล่าเรียนต่อนะครับถ้าใครจบแล้วประกอบอาชีพนะครับ นะแล้วก็ส่งผลให้เรานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับนักเรียนฉะนั้นเราต้องตั้งใจเรียนนะครับเพื่อให้เราโตขึ้นไปแล้วก็มีอาชีพที่ดีๆเราจะได้ไม่พบกับปัญหาความยากจนนะครับ สามนะครับอาชีพนั้นยังพัฒนาคุณภาพชีวิตเราให้ดีขึ้นนะครับเมื่อเรามีอาชีพเราก็จะมีรายได้เมื่อมีรายได้นะเราก็นำเงินที่มีรายได้นั้นนะมาซื้อบ้านมาซื้อรถมาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆหรือซื้อสิ่งที่เราต้องการนะครับเราอยากได้อะไรนะครับเรามีอาชีพเรามีรายได้แล้วเรามีเงินเดือนแล้วเราก็เอาเงินเดือนเหล่านั้นนะมาซื้อสิ่งที่เราอยากได้อาจจะซื้อบ้านสวยๆนะครับนะไว้ให้เราอยู่หรือนะครับซื้อรถยนต์นะครับ เอาไว้ใช้นะครับหรืออยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆ เราก็ทำไมครับมีเงินมีรายได้ไปซื้อแต่ถ้าเราไม่มีอาชีพเราก็จะไม่มีรายได้มาซื้อสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนักเรียน นักเรียนครับ อาชีพเป็นจุดเริ่มต้น ในการพัฒนาความก้าวหน้าให้ยิ่งขึ้นไป อย่างครูยกตัวอย่างเช่นจากปลัดอำเภอนะครับรับราชการรับราชการเป็นปลัดอำเภออาจจะก้าวหน้าขึ้นไปเป็นนายอำเภอ จากนายอำเภออาจจะก้าวเป็นปลัดจังหวัด จากปลัดจังหวัดอาจจะก้าวเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหรือ ถ้านักเรียนรับราชการนะเป็นคุณครูนะครับอาจจะไปสอบนะเพื่อพัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับอาจจะเป็น รองผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็สอบเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้นะครับ หรือถ้าเป็นนะครับ ทำงานอยู่โรงงานนะแรกๆเราอาจจะเป็นพนักงานก่อนก็ได้ถ้าเราทำงานดีนะครับเราอาจจะได้พัฒนาตนเองเป็นหัวหน้างาน นะต่างๆนะครับ อาชีพนั้นฝึกให้ตนเองนั้นมีภาวะเป็นผู้นำโดยเฉพาะหากได้รับเลือกนะครับ เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยงานต่างๆนะครับ นะครับนักเรียนทำงานไปนานๆเข้านะในอาชีพที่ตัวเองรักและตั้งใจในการทำงาน นักเรียนก็อาจจะได้รับเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยงานเป็นหัวหน้างานหรือเป็นหัวหน้าแผนกหรือเป็นผู้จัดการนะครับ ตามลำดับขั้นขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวตนของเรานะครับว่า เราจะตั้งใจทำงานมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อเราตั้งใจทำงาน นะเราก็จะเห็นผลที่เราได้รับคือหัวหน้างานหรือเจ้าของกิจการก็จะแต่งตั้งเราเป็นทำไมครับผู้นำหน่วยงานนั้นๆนะครับ นักเรียนต้อง ตั้งใจนะครับเวลาเราได้ทำงานแล้วนะครับ นะก็จะมีผลตอบแทนเรานอกจากเงินเดือนแล้วนะครับอาจตำแหน่งจะได้เลื่อนตำแหน่งนะครับขึ้นไปสูงๆขึ้นเราจะได้ มี ผู้ช่วยของเราก็คือพนักงานของเรานะครับที่เราต้องดูแลนะครับฉะนั้นการทำงานนะครับก็ฝึกฝนให้เรามีภาวะเป็นผู้นำนะหากทำงานได้ดีเราก็จะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเป็นหัวหน้าหน่วยงานนะครับ นักเรียนครับ อาชีพยังสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศชาตินะครับเนื่องจากรายได้ที่เราประกอบอาชีพส่วนหนึ่งนั้น เราต้องไปเสียภาษีอากรให้กับรัฐบาลเพื่อนำเงินเหล่านั้นมาพัฒนาประเทศชาติอาจจะไปพัฒนาด้านถนนหนทางนะครับไปพัฒนาด้านการเรียนรู้นะของนักเรียนต่างๆนะครับ แล้วก็ไปพัฒนาด้านสาธารณสุขอาจจะเป็นไปสร้างโรงพยาบาลนะครับฉะนั้นเมื่อเรามีอาชีพนะครับเราก็ต้องเสียภาษีอากรนะครับแล้วอากรนั้นภาษีอากรนั้นก็จะไปพัฒนาประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนก็จำไว้เลยนะครับว่าถ้าเรามีรายได้มีงานทำเราก็ต้องเสียภาษีอากรนะครับและรัฐบาลก็จะนำเงินเหล่านั้นไปพัฒนาประเทศชาติของเราให้เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับว่าการเสียภาษีให้รัฐบาลนั้นรัฐบาลเอาเงินไปพัฒนาประเทศของเรานะครับ นักเรียนครับในขณะที่นักเรียนนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่นักเรียนอาจจะสร้างรายได้นะครับจากการขายงานประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆของนักเรียนนะครับ แล้วก็นำเงินนั้นไปใช้จ่ายในครอบครัวก็ได้หรือนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนก็ได้นะครับเราอาจจะทำคนเดียวไม่ได้อาจจะชวนเพื่อนมาช่วยกันทำแล้วนำงานประดิษฐ์ของเรานั้นนะครับไปวางขายไปตั้งขายให้กับผู้ที่สนใจนะครับจะได้มีเงินเก็บเงินออมและเงินใช้ช่วยเหลือครอบครัวเราได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะนักเรียนก็ได้เห็นความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเองแล้วนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรถ้าเรามีอาชีพที่สุจริตมีอาชีพที่ไม่ผิดศีลธรรมนะครับมีอาชีพที่นะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมแล้วนะครับเราก็จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับในด้านการประกอบอาชีพมีรายได้นะครับไปซื้อสิ่งต่างๆที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ได้อาจเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้นำนะครับ และเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานทุกๆคนนะครับอีกทั้งอาชีพนั้นที่เรา มีต่อตนเองนั้นนะครับถ้าเรามีเงินเดือนเราก็นำเงินเดือนนั้นไปเสียภาษีนะครับ ภาษีของเราก็จะไปช่วยพัฒนาชาติบ้านเมืองได้อีกนะครับ นะคุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับให้ความรู้ทางด้านอาชีพนะครับถ้านักเรียนนั้นไม่มีอาชีพนะก็จะไม่มีรายได้เมื่อมีรายได้แล้วนะครับส่งผลแก่ตัวนักเรียนเองนะถึงการที่เราต้องไม่มีอะไรเลยนะครับอยากได้อะไรก็ไม่ได้ฉะนั้นตอนนี้ต้องตั้งใจเรียนเพื่อจะให้โตขึ้นไปมีอาชีพมีงานทำที่ดีนะครับนักเรียนครูหวังว่านะคลิปวิดีโอนี้นะอาจจะทำให้นักเรียนนั้น นะครับมีความสุขในการเรียนและคิดประกอบอาชีพที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนสวัสดีครับ